แต่ละมือแต่ละเวนนะครับ หางานมาให้กันอีกแล้วอาจารย์แม็กโก เป็นบังโคลนนะครับบังโคลน หน้า ตัวลูกนะครับนี่โอ้โห อันนี้คงจะถูกระยางมานั่นแหละครับ มันหักนะ เดี๋ยวคงต้องแปลงกันใหม่ เอาอีกแล้ว ปกติแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับบังโคลนนะครับ นี่รอยหัก นี่ครับ รอยหักนะครับนี่ ซึ่งรุ่นนี้ เขาจะติดไว้ที่คัสซีนะครับ เนี่ยครับ โล่งเลย ปกติรุ่นนี้อู่นี้นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก่อนที่จะหักนะครับ เนี่ยครับ เขาจะอยู่ติดกับแชสซีนะครับขาจับบังโคลนเนี่ยครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะอยู่ติดขาขาบังโคลนเขาจะอยู่ติดกับแชสซีนะครับ ซึ่งมันชอบกระเด้งหักนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงใหม่ครับ วันนี้อาจารย์แม็กไปวิ่งรถ ทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วย ลองใช้เครื่องทุ่นแรงนี่นะครับ มันแน่นมาก มันไม่หมูอย่างที่คิดนะครับนี่ เชื่อมหัวน็อตไปอีก นี่ โอ้ สุดจัดจริงๆว่าอาจารย์แม็กเนี่ย เชื่อมไว้หนึ่งตัว ตัวนี้ก็เชื่อมไว้ อันนี้เป็นเบอร์สิบสอง นี่เบอร์สิบสี่เดี๋ยวเผื่อขันออกเดี๋ยวตัวไหนก็ขันได้ก็ขันนะตัวไหนขันไม่ได้ก็ นี่นะครับ <laughs> ทางออกสุดท้ายคำตอบสุดท้ายนะครับ ชืบชุบชืบแยกส่วนออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ใช้นะครับ อันนี้เราจะทิ้ง ทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราเอาเหล็ก อันนี้มาทำนะครับ เหล็กเป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากนิ้วครึ่งสามมิลนะครับ มาทำแทนอันนี้ อันนี้เราไม่เอาแล้ว แต่ส่วนบังโคลนอันนี้เราจะยังใช้อยู่นะครับ ก็มาดูสภาพกัน มันก็จะ บิดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีรอยฉีก รอยฉีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ปะก็ซ่อมกันไป แล้วก็ ดัด ดัดให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาไม้มาลองแล้วก็เอาค้อนทุบนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แจ๋ว หลังจากที่เราเจียตกแต่งรอยเชื่อมดูนะครับ เราจะเห็นรอยร้าวนะครับนี่ รอยร้าวบนแผ่นบังโคลนเยอะเลยนะครับ นี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ไปหาเหล็กมาดามครับ ดามล่าง ผมได้มาแล้วนะครับ นี่ พอดีเจอเหล็กอยู่แผ่นหนึ่งพอดีเลยครับ เป็นเหล็กสามมิลที่เราซื้อมาตอน ทำพื้นกระบะนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอามาดามด้านล่างนะครับ ทั้งหัวท้ายเลยครับ เดี๋ยวไปหาเหล็ก มาเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวดามกันครับ แล้วเราก็พลิกมาเจียด้านในนะครับ ด้านในก็จะเห็นรอยเชื่อมเพียบเลยนะครับ แล้วก็เจียให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก็เจียเหล็กที่เราจะนำมาดาม ให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ เราก็จะมาวางแบบนี้นะครับ ผมก็จะวางแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมกันนะครับ ดามทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ผมก็เตรียมเหล็กไว้แล้ว แล้วก็เจียไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดามกันสองฝั่งเลย เพื่อความแน่นหนานะครับ ทำแล้วครับ ทำทั้งทีเอาให้ดีไปเลยครับ ก่อนจะเชื่อมนะครับ เราก็เอา ครีมหนีบเหล็กนะครับ กับอันนี้เขาเรียกอะไรแคมหนีบเหล็กแล้วครับ มาหนีบหัวท้ายไว้ก่อนนะครับ ให้เสมอแล้วเราก็ แต้มเป็นจุดๆล็อกไว้ก่อนนะครับ แต้มเป็นจุดๆล็อกไว้ก่อนนะครับเพื่อว่า มันจะได้ ไม่อ้าครับนี่นะครับแล้วเราค่อย เดินผมจะเดินตลอดเลยนะครับ ผมจะเดินตลอดเลยเพื่อว่า ความแน่นหนานะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดาม ดามสองแผ่นเลยนะครับดามซ้ายดามขวาดามหน้าดามหลังเลยนี่ เชื่อมตลอดแนวเลยนะครับ อย่า อย่าไปดูรอยเชื่อมผมมากนะครับ รอยฝีมือการเชื่อมผมมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับอย่าไปดูมาก <laughs> เหล็กมันบางด้วยแหละครับเรื่องของเรื่องมันก็เลย เชื่อม ได้ไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับนี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็ เหลือแต่ขั้นตอน เดี๋ยวก็เจาะรูนะครับเจาะรูตามรูเก่านี่นะครับ เจาะรูแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ขัด ขัดแล้วพ่นสีใหม่ก็ใช้ได้นะครับแจ๋ว นี่เดี๋ยวเราไปเรามาทำขากันใหม่นะครับอันนี้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำขากันนะครับเราจะทำขาลักษณะแบบตัว ยู นะครับนี่ครับ อันที่จริงผมก็ทำสำเร็จแล้วละอันหนึ่งนะครับ ความความ ความความสูงของขาเนี่ยครับช่วงนี้นะครับ ผมจะใช้ประมาณสามสิบสามเซนนะครับ และตอนนี้จะใช้ความยาวใช้อยู่ หกสิบเจ็ดเซนนะครับหกสิบเจ็ดเซน เราก็วัดมาแค่หกสิบหกเซนพอนะครับแล้วเราก็ขีดเอาไว้นะครับนี่ ฉากขีดไว้ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ ชึบ แล้วก็ขีดแบบนี้นะครับนี่ อ่ะยังไงอะ แบบนี้ นะครับ ชึบแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ ขีดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแก๊สตัด นะครับนี่ พอเจียเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปดัดกันนะครับ เวลาดัดนะครับ เราก็จะเอาเนี่ยนะครับ รอยปากกาเนี่ยครับ กับรอยขีดนะครับ อันนี้เราก็ดึงมาเลยครับ เฮ้ย จะพอดีไหม ฮึบ ชึบ นี่นะครับ นี่ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็วัดก่อน เราต้องวัดก่อนนะครับ ถ้ามันไม่พอดีเราก็แต่ง แต่งนิดๆหน่อยๆได้ครับ นี่นะครับ เราก็เอาคีมล็อกมาบีบไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลองเอาฉากวัดดูนะครับ นี่ครับ ว่า ว่ามันได้ฉากไหมนะครับ โอเค มันได้ฉากแล้วนะครับ ถ้าอยากให้ชัวร์เราก็เอาตลับเมตรมาดึงดูครับ นะครับ เราเชื่อมด้านในเสร็จแล้วก็มาเชื่อมด้านนอกต่อนะครับ เชื่อมด้านในเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมด้านนอกต่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะจะเจีย เจียแล้วก็วัดขาสองข้างแล้วก็ตัดแล้วก็เป็น แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็นำเหล็กที่เศษที่เราตัดออกมาตรงตรงทำฉากนั่นแหละครับ แล้วก็มาวาง วางตรงนี้ต่อนะครับ วางลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันเกยกันหน่อยนึง เชื่อม เชื่อมต่อให้รอบนะครับ ปุ๊บ แล้วก็พลิกมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่ง ก็แบบนี้ครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็เชื่อม เชื่อมแบบนี้ครับ แล้วก็พลิกมามาอีกฝั่งหนึ่ง ชึบมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่ง ตานี้ก็แจ๋วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แน่นแน่นอนครับอย่างนี้ แข็งแกร่ง คนเดียวก็ทำได้ครับ อาศัยรอกช่วย ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเจาะ เจาะรูนะครับ เจาะรู ไอ้แผ่นที่เราดามเมื่อวาน อ้าว ทำไมมัน ตอกไม่คมแล้ว เรียบร้อย เยี่ยมมาก เสร็จสับเรียบร้อย รอประกอบ ไม่ แจ๋ว ดามคะดามล่างอย่างดีดัดตรง เหลือแต่รอขึ้นรถประกอบแล้วก็ทำสีใหม่ ไม่ ชุบชุบชุบ นี่ ดามล่างอย่างดี ชึบ เพื่ออาจารย์เกียรติจะได้ไปตะลุย ได้ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ขาบังโคลนที่เราทำใหม่นะครับ นี่ผมจะยกขึ้นสูงกว่าเก่าขึ้นไปข้างบนประมาณสามเซนนะครับบังโคลน นี่นะครับก็ทำแบบง่ายๆเลยครับสไตล์เรา อันเราทำแบบนี้มันจะสามารถยกมันมันจะยกขึ้นไปกับ กระบะนะครับแบบนี้รุ่นนี้จะยกขึ้นไปกับกระบะเลยซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นแรกของเรานะครับที่ติดมากับรถจะจะไม่ยกจากขึ้นไปพร้อมกระบะ ซึ่งข้อดีคือเราสามารถ จะสามารถขัน น็อตวงเดือนหรืออาจจะระบีได้ง่ายนะครับเวลานั้น นี่นะครับนี่จะเป็นแบบนี้ ชืบ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะอยู่ติดกับคัสซีข้างล่างนะครับ แล้วก็จะอยู่ติดแบบนี้เลย เวลากระบะยกก็ไม่ได้ยกไปนะครับก็จะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะอัดจระบีได้ยากนะครับนี่จระบีวงเดือน มันจะอัดยาก ล้อก็จะถอดยากครับ นี่ แจ๋ว เดี๋ยวว่างๆมาทำอีกฝั่งครับ